อย่างแรกเลยคือเราต้องมีปืนยิง
ใช่ใช่
ice wall ก็เรายิงมาอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องใช้ระเบิดโยนใส่ ice wall แล้วเด้งมาหาตัวเองครับ ทีนี้มันก็จะไม่ตายนี่
เอ้ยมันเด้งมาตรงนี้พี่นี่ระเบิดมันระเบิดตรงนี้
อ๋อที่มึงเห็นมันเด้งไปตรงนู้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเด้งมาตรงนี้เดี๋ยวผมโยนนะพี่ลองมาดูนะปึ๊บ
เดี๋ยวมันจะไประเบิดตรงนู้นนะครับ
มันเด้งมาตรงนี้ อ้าว
เนอะ แม่งระเบิดมันเด้งมาตรงนี้แต่มันระเบิดตรงนู้น
เฮ้ยไอ้วอลแตกก็ไม่เป็นไรพี่
มานี้ป่ะ
เราระเบิดแรงมาพี่ ตุ้ม
เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยระเบิดเต็มๆกูเลย
<laughs> เอ้ย
แบ๊มึงยืนติดไอ้วอลดิมึงยืนติดไอ้วอลพี่จะจับระยะห่างจากไอ้วอลประมาณ10สัก10อะเต็มๆเลยมันเป็นบั๊กแบบอะไรไม่รู้นะครับเกี่ยวกับไอ้วอลนะพอโยนมาหาตัวเองแล้วมันจะไปแตกฝั่งนู้นงงมากนะครับมันเป็นบั๊กงงๆนะตอนนี้นะครับผมได้อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับแบ็คนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจริงหรือเปล่ามันได้ผลจริงไหมถ้าเราจะไปแกล้งนะเหมือนเดิมครับเราจะซื้อเป็นระเบิดแล้วก็ปืนยิง
เฮ้ย
ice wall ยิงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ให้แบ็คอยู่ห่างจาก ice wall ประมาณ10 เมตร
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
โอเคประมาณนี้นะผมก็จะโยน
โอเค
ระเบิดใส่ ice wall ดู เดี๋ยวมาดูว่าแบ็คจะตายไหมครับ
ปึ๊บ
ดูนะ ไอ้ไอ้
เฮ้ย <laughs> ไอ้วะ
ไอ้ตาย ตายเลย
เฮ้ย
แผนของเราจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแกล้งพี่ตังกับพี่ไอ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมอยากลองโยนบ้างว่ะพี่เผื่อเขาอยู่อยากดูอีกฝั่งหนึ่ง
ลอง เด็กรู้ใช่ไหมเป็นยังไงประมาณนี้ได้ปะวะ
10 เมตรอะ
อันนี้ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
น่าจะได้อยู่มั้ง
อ่าอ่าโยนแล้วนะหนึ่งสองสามโยนปุ๊บโอเค
โอเค
เดี๋ยวละเดี๋ยวละพี่เดี๋ยวละ
ตอนนี้ ระเบิดมันไม่ได้โยนข้ามมาฝั่งนี้นะครับแต่ผมก็ตายนะ แต่ผมก็ตายนะระเบิดไม่ได้ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับอย่างที่
เฮ้ย
ทำให้ดูเมื่อกี้ครับว่าระเบิดมันโยนโดนแค่ไอ้วอลและเด้งกลับมาหาตัวเองนะครับไม่ได้โยนข้ามมาฝั่งที่มีศัตรูเลยตอนนี้คือระเบิดแบบรัวๆเลย โดยที่นี่เนี่ยระเบิดมันเด้งกลับไปหาไอ้แบงค์นะแต่ระเบิดอะมันจะมาทำงานฝั่งนี้โดยที่จะบั๊กกับแค่ไอ้วอลที่ยิงออกมาจากปืนยิงไอ้วอลเท่านั้นไม่ใช่ไอ้วอลแบบตั้งนะครับแบงค์ได้ซื้อไอ้วอลแบบตั้งมาปะ โอเค
แล้วผมโยนนะ
แล้วโยน ไกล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 
ตุ้ม <laughs> ว่าให้ผมทำไม่ใหญ่วะ ได้นะ
ไอ้วอลแบบธรรมดามันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปวางแผนแกล้งพี่ตังกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราได้พาพี่ตังมาทำการทดลองพิเศษของเราแล้วนะครับขั้นแรกนะพี่ตังนะผมจะยิงไอ้วอลไปแบบนี้แล้วก็พี่เชื่อไหมว่าพี่โยนระเบิดเด้งใส่ไอ้วอลแล้วมาหาตัวเองอ่ะพี่ไม่ตาย
ไงน้อง ทำไร เออ ใช่เหรอ
เอาลองดูเอาลองดู
อ่ะลองดูเลยลองดูลองดูลองดู
โยนระเบิดเด้งมาหาตัวเองอ่ะ
หลอกปะเนี่ย
เอาจริงจริงเอาลองดู
เออตรงไหน อ่า
เอาปลาเลยนะ
เอาปาให้เด้งมาหาตัวเองอ่ะพี่
มาเลย เนี่ยฮะมันได้มาหาตัวเองแล้วเนี่ย
วิ่งมาตรงระเบิดอ่ะ เอาวิ่งมาตรงระเบิดอ่ะ
เออว่ะ
เห็นไหมไม่ตายเห็นนะ
เฮ้ยไม่ตายเห็นไหม
เฮ้ย
พี่ลองดูพี่ลอง
เอ้ยไม่ตายอ่ะ
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องนึง
พี่ลองดู พี่ลองดู ไม่ตาย เห็นปะ
ไอ้เห็นนะ
เฮ้ยไม่ตรง
เฮ้ย
ไอ้แล้วพี่ยืนไปไหนพี่ยืนไปไหนพี่ยืนไปไหนนะ
นี้มันตายตรงนี้ตาย พี่มันตาย
เอ้า
อ่ะ
โอ้
พี่ซื้อไอ้วอลธรรมดามาพี่ซื้อไอ้วอลธรรมดามา
ย
คิดว่าผมหลอกพี่เหรอเอาจริงเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเอา
เออคิดว่ามึงหลอกกู
เดี๋ยวผมยิงให้ใหม่เดี๋ยวผมยิงให้ใหม่ยิงให้ใหม่พี่ลองดูเอาพี่ลองโยนใส่เช็คให้ดีๆก่อน
เฮ้ย
ไม่อย่าเพิ่งรีบเพิ่งรีบผมมีขั้นตอนต่อไปให้เรื่อยๆเพิ่งรีบเพิ่งรีบ
อ่ะ ปลานี่ไง ปิว
ไม่ตาย เห็นปะ
เฮ้ย
ไม่ตาย
ไอ้วอลนี่ไอ้วอลนี่ก็ทำได้นะพี่ไอ้วอลนี่ก็ทำได้นะ
ทำไมมันไม่ตายวะ
ไอ้วันนี้ก็ทำได้พี่ลองดูพี่ลองโยนใส่ตัวเองดูทำได้เหมือนกัน
ในวันเนี้ยนะ
มันบั๊ก
ใช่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 มันบักมันบัก
เฮ้ย
โยนเลยโยนเลย
เอ้า บักห่าอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนตุ๋นอีกแล้ว
ไม่มันยังมีอีกอยู่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะพี่นะผมจะลองอีกแบบนึงให้ดูนะตอนนี้พี่ครับตอนนี้ผมยิงไปแบบนี้
มันไม่บัก
พี่ตามผมมานี่พี่ตามผมมานี่พี่ตามผมมานี่แบ็คซื้อระเบิดมาใช่ไหม
อ่ะ
เธอมาเธอมา
ตามผมมานี่
ตามแล้วตามแล้ว
พี่อยู่ประมาณนี้พี่อยู่ประมาณนี้พี่รอผมตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวผมจะให้แบ็คโยน แบ็คโยนเลย
โอเคเต้นรอแล้ว
พี่รอดูเลย ไอ้แบ็คก็ไม่ตายแต่พี่ตาย
เฮ้ยกูตาย โอ้เกมอย่างดีอะครับน้องๆโอ้ระเบิดอยู่ตรงนู้นฮัลโหล ไอ้กูก็เห็นว่าอยู่นะเว้ยว่าระเบิดมันเด้งกลับอ่ะ
มันเหมือนแบบอะไรสักอย่างแบบว่าเราโยนใส่ตัวเองแต่ระเบิดมันไปฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่เข้าใจปะมันเหมือนโยนไปแล้วแต่ว่าภาพที่เราเห็นคือมันเด้งกลับมาหาตัวเองอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนทะลุไปอ่ะพี่คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น
โอ้เอ้ย โอ้
เดี๋ยวนะระเบิดมันจะไปเริ่มเหมือนตรงนั้นนะพี่นะ
ตรงข้าม
เห็นปะ
อ๋อเออแล้วไปตรงนู้นว่ะ
มันเหมือนทะลุไปแล้วอ่ะพี่ แต่เราเห็นภาพว่า
เฮ้ย
ระเบิดมันกลับมาหาตัวเอง
ว้าว
<laughs> ผมจะยิงปืนนี้วอลไปแบบนี้
อือหือ อืม
จากนั้นเนี่ย
แล้ว
พี่มายืนประมาณนี้ยืนตรงนี้แล้วก็
พี่มีระเบิดปะ
โยนระเบิดอะเด้งใส่ไอ้วอลข้างหน้าพี่แล้วให้เด้งมาหาตัวเองอะ
อ่าเยอะๆเฉยๆนะเยอะๆ
เนี่ยเหรอ
เยอะเฉยเลยเยอะเฉยเลย
เฉยๆนะเยอะๆเฉย
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
ๆเป็นไงมายากล
เฮ้ยไม่
อีกลูกดีอีกลูกดี
เออไม่ตายวะ
เป็นไง
ใช่เหรอ
จริงพี่โยนกี่ลูกก็ไม่ตาย
เอ้ยบั๊กหรือเกมตั้งใจเนี่ยนะ
เอาเอา
เฮ้ย
มันมันมัน
เฮ้ยชอบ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 
มันมันมันแล้วผมก็ไม่เป็นไรอ่ะผมก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเป็นไอบอลธรรมดา
เอาธรรมดาก็บักเหมือนกันพี่
ก็ไม่ตายเหมือนกันพี่
ไม่ได้เหมือนกัน
เลย
มันเพิ่งบักมาวันเนี้ย
ใช่ใช่
เอาว่าใช่เหรอวะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
อุ้ย เฉียดหน้ากูเลย
นิดเดียว เอาใหม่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 ตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอก่อนพี่ตั้งไอ้วอก่อน
คือว่า
ตั้งไอ้วอ
อ่าอ่าเด้งเด้งเด้ง
เอ้ยพี่เป็นอมตะอยู่เอาเลย
อ่าอ่าเด้งมาหาพี่
นั่นแหละไม่ตายไม่ตาย
ใช่ใช่
ใช่เหรอวะ นี่ไงไอ้กูไปเลยสัตว์
<laughs>
ไปโลกหน้าเลย <laughs> ผมจะยิง ไปอย่างเงี้ยปืนยิง ice wall
โอเค
อ่า
ปุ๊บพี่ไอตามผมมานี่พี่ไอตามผมมานี่ไอ้แบ็คมันจะโยนให้พี่ดูพี่อยู่แถวๆนี้แถวๆนี้นี่ตัวผมยืนเลยตัวผมยืนเลย
โยนอะไรวะ อ่าโอเค
มาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง
มึงจะโยนอะไรวะ
ขอมุมนั้นขอมุมนั้นไอ้แบ็คมันจะโยนใส่ ice wall แล้วมา
แล้วอ่ะพี่
แล้ว
ดูกันว่ามันจะตายไหม
จะเป็นยังไงพี่
พี่ เริ่มแบ็ค คือแบ็ค ไอ้ปะอ่ะ
อ้าว อะไรวะ แล้วทำไมกูตายอ่ะ
<laughs>
กูงง
โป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 งงง
โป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 ราชาโปราชาโป
ราชาโบราชาโบ
ไอ้เวน
ราชาโบ
พี่ไม่ต้องรู้หรอกพี่ยืนตรงนั้นใหม่พี่ยืนตรงนั้นใหม่
แล้วทำไมกูตายวะกูไม่เข้าใจ
อ่ะเลยเลย
พี่ยืนตรงนั้นใหม่พี่พยายามทำความเข้าใจนะตอนนี้ไอ้แบ็คมันโยนเด้งเข้าหาตัวเองนะ
อ่า
อ่าฮะน่า แล้วทำไมกูตายอ่ะ
มันบ้า อ่าพี่
กูไม่เข้าใจจริงๆ
เราจะอยู่ข้างอ่ะพี่นะ
ทำไมวะ
พี่มายืนอยู่กับผมเนี่ยให้แบ็คมันโยนให้ดู
มึงเอาพี่
มา
อ่าโอเค
ไป
พี่สังเกตขวามือไว้ให้ดี
พี่นะระเบิดมาทางผมนะพี่เห็นนะ
อือหือ
เห็นไหม
เออ
แต่ระเบิดตรงนู้น
ราชาปู
เออว่ะ
ราชาปู
เป็นไงสุดยอดนะสุดยอดป่ะพี่
ราชาโปแบ็คราชาโป
<laughs> ตอนนี้นะครับผมจะพิสูจน์ว่าถ้าหากเราโยนระเบิดบั๊กมันจะมาบั๊กตรงนี้แล้วถ้าหากตั้ง ice wall กันไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะทะลุ ice wall ธรรมดาเนี่ยเข้ามาโดนไหมนะครับประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่ไอ้นะครับตั้ง ice wall ล้อมตัวเองไว้ก่อนเพื่อกันระเบิดนะอย่างนี้นะครับกันแบบล้อมไว้เลยนะครับเป็นวงกลมเลยนะแล้วจากนั้นเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะโดนไหม นี่ครับมาดูกันว่าพี่ไอ้จะตายไหมนะ
สาม
เฮ้ยกันอยู่นะกันอยู่นะกันอยู่นะ
เฮ้ย กัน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 
กันนะครับสรุปได้ว่ามันกันนะครับโดยที่ถ้าเรามี ice wall ตั้งปกติเนี่ยปลอดภัยแน่นอนจากบั๊กนี้นะครับโอเคนะครับก็สรุปได้ว่า
อ่าพี่
ice wall นี้มันเป็น ice wall ที่บั๊กนะครับโดยที่บั๊กเกี่ยวกับระเบิดนะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ